เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปาริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ ชวนให้สภาทำคู่มือให้กับสสค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมแนะนำแนวทางปฏิบัติสำหรับประชาชนด้วย นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าได้ขอให้สภาจัดทำเอกสารส่งถึงสมาชิกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของวิธีปฏิบัติในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะคำนึงถึงว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนและแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ต้องระวังแต่โดยทั่วไปสมาชิกก็ยังคงไปร่วมงานพิธีต่างๆเช่นงานศพงานมงคลสมรสจึงถือโอกาสนี้ให้สมาชิกได้นำแนวปฏิบัติสำหรับประชาชนให้ได้ระมัดระวังซึ่งโดยทั่วไปประชาชนก็ได้ติดตามข่าวสารอยู่แล้วและสมาชิกก็ทราบรายละเอียดอยู่แต่คิดว่าหากให้แนวทางปฏิบัติไปอาจจะเป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นโดยได้มอบหมายให้นายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้รวบรวมข้อปฏิบัติเกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด -19 โดยสรุปเป็นแนวปฏิบัติจำนวน 9 ข้อค่ะเช่นหมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่สวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีในกรณีที่จำเป็นหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในสถานที่ที่มีผู้ชุมนุมหนาแน่นหรือบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาและการงดการเดินทางไปต่างประเทศซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติที่สมาชิกทราบกันดีอยู่แล้วแต่เพื่อให้สมาชิกได้มีคู่มือสำหรับนำไปใช้ทุกครั้งที่พบกับประชาชนซึ่งเป็นแนวทางที่สาธารณสุขและรัฐบาลได้ประกาศมาเพื่อเป็นความร่วมมือค่ะ ด้านของสิระค่ะยืนยันจัดงานเลี้ยงวันเกิดมีมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 มองว่าเป็นสิทธิที่สามารถจัดงานได้ค่ะ นายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐค่ะกล่าวถึงงานเลี้ยงวันเกิดของนางภัทรมนเพ็งส้มภรรยาของนายทศพลเพ็งส้มทีมกฎหมายพรรคพลังประชารัฐว่าตอนแรกจะจัดงานเลี้ยงในห้องแอร์ค่ะแต่กลัวความไม่เหมาะสมจึงย้ายออกมาจัดด้านนอกที่มีอากาศถ่ายเทและภายในงานมีมาตรการป้องกันอย่างพนักงานเสิร์ฟได้สวมหน้ากากอนามัยและการจัดงานครั้งนี้ตั้งใจขอบคุณนางภัทรมนที่คอยช่วยเหลือเรื่องคดีความมาโดยตลอดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและได้มีการนัดหมายกันล่วงหน้าซึ่งตอนแรกมีจำนวนสสร่วมงานจำนวนมากกว่านี้แต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็เหลือเพียงแค่คนสนิทขณะเดียวกันนายสิระยังกล่าวถึงกรณีนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สสกทมพรรคพลังประชารัฐเตือนในกลุ่มไลน์สสพรรคพลังประชารัฐก่อนจัดงานดังกล่าวว่าทุกคนยังมีสิทธิ์จัดงานอยู่และนางสาวทิติพัฒน์ก็มีสิทธิ์ท้วงติงดังนั้นทุกคนจึงมีสิทธิ์เป็นของตนเองเรื่องนี้จึงเป็นความเห็นที่แตกต่างกันค่ะ ด้านของมงคลกิจค่ะขอกกต.ผ่อนปรนกรอบเวลาจัดประชุมสามัญพรรคการเมืองออกไปก่อนลดความเสี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวว่าเดือนหน้าพรรคการเมืองจะต้องจัดการประชุมวิสามัญซึ่งจะมีสมาชิกพรรคมาร่วมประชุมจำนวนมากท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้จึงขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาผ่อนปรนกรอบระยะเวลาการจัดประชุมสามัญพรรคการเมืองออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อไวรัสขณะเดียวกันนายมงคลกิจยังเสนอให้ครม.อนุมัติวงเงินเพิ่มเติมให้กับประชาชนไปไว้ใช้สำหรับกรณีที่มีคนตกงานไม่มีรายได้โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับสายการบินค้าขายรวมถึงภาคการเกษตรหากไม่มีงานทำ2 เดือนอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือด้วยการอุดหนุนเงินให้เดือนละ 7,500 บาทจำนวน 15 ล้านคนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและหากพิจารณาแล้วเห็นว่างบประมาณปี 2563 ไม่เพียงพอก็เสนอให้ออกพรก.กู้เงิน 1.5 ล้านล้านเพื่อมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนให้ประเทศฟื้นกลับมาโดยเร็วที่สุดทั้งนี้เมื่อสอบถามไปตรวจหาเชื้อไวรัสแล้วหรือไม่เพราะว่ามีประวัติใกล้ชิดกับนายสิระเจนจาคะและรวมถึงร่วมประชุมกับเจ้ากรมกิจการทหารในวันเดียวกันกับนายสิระด้วยนายมงคลกิจกล่าวว่ารอให้ผลตรวจของนายสิระออกมาก่อนหากพบว่านายสิระติดเชื้อค่อยไปตรวจแต่มั่นใจว่าตนเองไม่มีเชื้อไวรัสแน่นอนค่ะ จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.